น้ำแข็ง หิมะละลายแล้วทุกคน ฝนตก ดู เช้านี้ อากาศฝนจะประมาณนี้ ดู เป็นน้ำแข็ง ถนนคนเดิน <laughs> เป็นน้ำแข็งเลย โอ้ย ฝนตก ฝนตก หิมะละลาย ฝนตก ทำขนมจีน น้ำยาป่าตีนไก่ ดู ตีนเน้นๆเลย นี่ โอ้โห หม้อใหญ่ๆเหมือนเดิมจ้ะทุกคน เพราะว่าจะทำไว้กินหลายๆมื้อ อันนี้เป็นเครื่องที่เราโขลก โอ้โห ดู
โอ้โห
ชุบ ชุบ ใส่ลงไป อันนี้เป็นลูกโดด เป็นลูกโดดแล้วก็เป็นต้นหอมกับใบมะกรูดสองอย่าง จัดเต็มหม้อ เอาลูกโดดใส่ ต้นหอมกับใบมะกรูด นี่ สุดท้ายแล้ว ใครที่เห็นเราทำบ่อยๆเนาะ วันนี้ไม่ได้ลงสูตรให้ดูเด้อทุกคน ได้หลายมื้ออีหลีเด้อจ้ะ ตำพริกก็ไม่แหลก ผักบุ้ง
เยอะมาก
ไม่เยอะ เดี๋ยวก็ยุบ ชิตฟัส
อืม
เค็มไหม
ไม่เค็ม
โอเคเนาะ
แซ่บ โอเคแล้ว
ปรุงรสแล้วเรียบร้อย
ครับ แซ่บ
ใส่เต้าจงเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว ซอสหอย แล้วก็ซอสปรุงรสแค่นั้น สุกแล้ว ไปจัดใส่จาน หอมมาก
หอมอีหลี
แม่ใส่เต้าเจี้ยวน้อยหนึ่งเพราะว่าแมทธิวไม่ค่อยชอบเต้าเจี้ยว พริกก็ใส่กี่เม็ดนะ แม่ใส่พริกกี่เม็ด
สาม
สามหรือสี่
สี่
ผัดผักบุ้งไฟแดงจ้ะทุกคน แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็เป็นหมูทอด อีกเมนูหนึ่งก็เป็นหมูทอด หมูสามชั้นทอด แล้วก็สันในทอด สันในไม่ใช่สันนอก <laughs>
น่ากิน
เป็นตาแซ่บอีหลีทอดแบบบ่กรอบหลายนะจ๊ะทุกคน ว่าถ้ากรอบหลายมันก็สิแข็งไป
ครับไม่ต้องกรอบมาก
สามชั้นนี่คือทอดให้หนังแบบนุ่มๆก็พออร่อยมาก
นุ่มดีมันอร่อย
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะกินกับข้าวต้ม
เย้
แมทธิวหุงแมนบอ
ครับ
บอกแล้วว่าสิกินกับข้าวต้มแมนบอ
ครับ แมทธิวรักข้าวต้ม
รักคุณข้าวต้มอ่ะ
ครับรักข้าวต้มที่ไทยแลนด์
แล้วข้าวต้มที่ไทยแลนด์
ครับ
แม่ไม่มีใบเตยไงมันก็เลยไม่ค่อยอร่อยค่ะ สองเมนูจ้าทุกคนเป็นผักบุ้งไฟแดงแล้วก็หมูทอดนะจ๊ะเดี๋ยวไปกินข้าวต้มเด้อจ้ะไปน้ำกัน
สวัสดีครับ บักยองอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับบักยองอยู่ตรงนี้ <laughs> บ่ได้สระผม4 มื้อแล้วจริงเปล่า2หรือ3หรือ4 4 3ทำไมขี้เกียจ
เบอร์3
<laughs> บักยอง
สวัสดีครับทุกคน
โอ้โหคนนี้ บักลิงเดี๋ยวนี้บักเขียบ
Muppet Show
บักเขียบ บักเขียบ
Ropa på dig.
Så jag ska svära på så vad är det?
อ้าวจ้องอาหารเนี่ยลืมคุยเนี่ยแม่ทำอะไรให้กินนะ
ผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
แล้วก็เป็นหมูทอดจ้ะ อันนี้ข้าวต้มจ้ะทุกคนจ๋าวันนี้กินข้าวต้มนะ
Ska jag ta tallriken för den?
ไหน
Nej, jag ska lägga i.
Va?
บิดเอ็นบิดเอ็นบิดเอ็นบิด
Nej, mina fanns redan.
Ja.
กินเลย
Mm.
ตักเลยนี่อันนี้มีอันนึงเอา <laughs> ให้ตักข้าวต้มอันนี้เปลี่ยน กัน
Nej, kanske vi kan ta den.
Så rör.
เอาตัก เลย
If you don't want so much, you can take that <laughs> karton.
เพราะมันกินส้มตำเยอะ
ฮะ
งอ
ข้าวต้มคือต้มเขาซื่อๆนี่แหละจ้ะบ่ได้แบบใส่อีหยังดอก
ผมบอกแล้วแม่กินส้มตำเยอะมันโง่
กินส้มตำเยอะแล้วโง่เหรอ
Ska jag ta den?
ได้
Tack mamma.
อย่างนี้นะบอ
เอาอีก
ต้องชิมก่อน
ร้อนไหมเด้อ
I miss this so much.
อ่ะพอ
Thank you.
เอาเลยกินเลยทีนี้
โอเคมาวิทาสัน och lägger på här.
ไม่ดูคันทาปิดนะยาแม่นะแดนเอ็นบิดเอ็นบิดอะไรรุดเล็กเก็บพอตลาดเต็มดิน
Jaha. Men อันนี้ska ligga på.
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
ต้องทำยังไง
เอามาพ่อตักให้
อย่างนี้
Nej, ต้องทำยังไง
กินแล้ว
Thank you.
ชวนฝรั่งกินข้าวต้มมื้อนี้จ้ะทุกคนจ้ะ เอาง่ายๆ ให้แม่ตักให้หรือแมทธิวตักเองครับ เอา Varsågod.
Men det här också lägger det ner mamma i.
Du kan äta en och en.
Du kan spisa sån.
Ja.
Mm.
Alex style ใส่สามอันโอเค
Mm.
อืม
Okej.
อืม
Köttet var så gott.
อืม
Oh my god,
แมททำไมเอาน้อยจังผัดผักบุ้งอ่ะลูก
อือหือ
เรากินอย่างนี้ เออเอาพริกมา เออ
Yes, I don't like the color.
ทำไมตักไม่ได้
So you don't like color mama's shirt?
อืม
No, on chili.
1, 2, 3.
Trodde jag gav chili till henne.
อืม
Den är röd. Mammas shirt. Nu är jag.
Min är rosa.
Mm.
Din är röd.
ใช่ไง
หมูกับข้าวต้ม
ทักทายกันเด้อจ้า กินข้าวต้ม สิบอกว่าวันที่24 25ที่เป็นคริสต์มาสอะจ้ะอุ้ยหิมะตกลงมากลางคืนเนาะจ้ะจนวันที่25วันที่26อันเมื่อวานนี่หิมะขาวโพลนสวยงามมื้อนี้วันที่27จ้ะทุกคน ฝนตกลมแรงเซาะเอาหิมะไปมืดละบัดนี้ถนนก็สิเป็นน้ำแข็งอะจ้ะทุกคนบัดนี้ย่างก็สิมื่นสั่นนะโอ้ย อันฤดูกาล3-4เวลาในมือเดียวเลยจ้ะคักแน่
Now it's dark again.
ใช่
That's the yellow card it was.
ขาว
Ja, men då lyser upp hela.
วิท เดี๋ยว เอาใส่อีก
Mhm.
ไม่ใช่ตักกินกับผัก ตักกินข้าว
Matthew. Matthew. Ta din gaffel rejält.
ถ้าเอียงกับเฟิน
Jag behövde röra.
ทาเดนศอกนี่จะศอกเอาหน้าแม่ละ นั่งกับใครไม่ผัดซุปเปอร์ไซเลย
Jo, men jag ville bara se vad du skulle säga.
อือหือตักอย่างนี้ตักผักแล้วก็ตักข้าวกินด้วยครับ ไม่ใช่ว่าตักแต่ผักแล้วข้าวก็ยังไม่กินครับลูก
Mm.
อืมอืมทางนั้นไม่มีอะไรเลย <laughs> เอาทางนี้
Duชอบเผ็ด
อืม
Jo.
อืม
ตักซอสใส่นี่อะแล้วก็กินกับ ข้าวต้มอ่ะลูกมันอร่อยมากมันเข้ากันดีมาก
You don't think I hear what you say?
อะไรอ่ะ
Jag vet inte vad han pratar om, mamma.
Och sen sa han att jag tyckte om fett. Då sa han, ja, du älskar pappa.
Jag tror inte alls.
ข้าวด้วย
Sa du inte?
สุดสิแซ่บ
อืม ไม่ใช่อเล็กกินแล้ว
มันแซ่บอีหลีเด้อ
อืม
ไลของมึงนี่
คือสิแซ่บเนาะนี่ คือ
Ja, jättegott.
Det är spörsmål.
spörsmål Før du spiser.
Mm.
Jo เล็ก ฝรั่งไม่กินผักเลยอยากกินแต่หมู
Mm.
เอามาเลยถ้วย
เอามาเลยถ้วย
บังคับให้ป๊าป๊ากินผักหน่อยเพราะว่า เห็นหมูไม่ได้เลย เอาข้าวอีกมาหนึ่งชามหนึ่งทัพพี <laughs>
That's good I cannot decide for myself what I want to eat.
อืม
Var det dålig i magen jag har bara äta?
Ikke tung.
Ja, men det är bra för magen om man är dålig.
Ja.
ดูเมียนี้ทุกคนดู
อืม อืม มันบอกทุกอย่างเลยเนาะ
Klockan är 16.00.
อืม
<laughs>